คิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ ที่ต้องมานั่งฟังข่าวสารจากวิทยุคลื่นสั้นนะครับ ดูสิ ท้องฟ้าถล่มดินทลายจะฟังเฮียอะไรได้บ้าง เปิด โอ้โหชัดเฮีย เอฟ เอ็ม ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอา เอ เอ็ม ดูเสาก่อน ดูเสา เสาเน่าด้วย ดูกาวฮะ อ่าขอฟังพยากรณ์หน่อยดิ ฮะฮะฮะ ช่องคุยแล้วเนี่ย ธานินนะครับธานิน โอ้มันบี้กันหมดเลยสัญญาณแม่งวิ่งคล่อมสมองแม่ง มะเร็งไม่แดกก็ ปุนแล้ว นิวสามโมแบต แบตเทพ เอาไปชาร์จต่อคืนนี้ฟังอีก ปึ้งนี่ เอาแบงค์ เอามาชาร์จ เรียบร้อย บ๊ายบาย